หน้าเพจและเว็บไซต์ต่างๆในอินเทอร์เน็ต หากเราเล่นอย่างสร้างสรรค์ก็จะเกิดประโยชน์เป็นอย่างมาก แต่ในทางกลับกัน หากเราเล่นอย่างไม่ระมัดระวัง ก็อาจจะไปแชร์รูปภาพที่ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น ซึ่งเป็นการผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัว
โอ้พี่ทำไรอ่ะ
ก็แชร์นี้ดูดิ
อุ้ยพี่แชร์อะไรเนี่ยน่ากลัวจังเลย
ดูดิดูมันดิมันน่ากลัวมากเลยเนี่ยดู ต้องแชร์นะเนี่ยจริงๆต้องแชร์ไปเยอะๆเลย
หรือบางกรณีที่เป็นการทำเพื่อหวังผลทางการเมือง ด้วยการโพสต์รูปภาพหรือข้อความที่เป็นการทำลายล้างฝ่ายตรงข้าม ต้องการให้ถูกแชร์ออกไป โดยสร้างประเด็นที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด และสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้น หรืออาจเป็นข้อมูลเท็จ อาจเป็นเหตุให้ถูกดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ได้
เฮ้ยนี่ดูรูปนี้ดินี่มีคนเอามาตัดต่อนะเนี่ยดูเอาหัวใส่ไปกับชุดโป๊ๆเนี่ยโหนี่โป๊จริงนะเนี่ยอย่างนี้ต้องแชร์ เฮ้ยเนี่ยเพจเนี้ยคือแบบมีรูปตัดต่อเยอะมากนี่พี่แชร์ให้เพื่อนไปหลายคนแล้วนะเนี่ย
หรือแม้แต่ภาพดารานักร้องที่อาจถูกนำมาตัดต่อ หากเราแชร์ภาพโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ก็จะถูกแจ้งข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จมาเผยแพร่ และยังเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอีกด้วย ดังนั้นผู้ใช้สื่อออนไลน์ทุกคนควรไตร่ตรองให้รอบคอบ และแชร์เรื่องที่สร้างสรรค์และมีประโยชน์ต่อสังคม หากเห็นรูปภาพที่ดูแล้วอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่น ควรตระหนักเสมอว่าไม่ควรแชร์โดยเด็ดขาด เพราะนอกจากจะทำให้ผู้อื่นเสียหายแล้ว อาจจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีกด้วย รู้เท่าเอาไว้กัน รู้ทันแล้วแก้ ดีกว่าจะสายเกินแก้ เพราะจะแย่จนแก้ไม่ทันนะครับ